ค่ะสวัสดีค่ะเรามาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับจังหวัดกำแพงเพชรที่น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งก็คือ อุทยานแห่งชาตินะคะ เราจะมีน้ำตกเต่าดำนะคะ อีกประมาณสัก
ใส่ลงมือถือ
34 กิโลเมตรเนี่ยนะคะ เราก็จะถึงน้ำตกเต่าดำตอนนี้เรากำลังมาแวะล้างหน้าล้างตานะคะ
ความไม่ได้ส่ง มาแล้วยัง
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางต่อนะคะเดี๋ยวเราพบกันที่น้ำตกเต่าดำนะคะ
ฝันแค่ใน ต้องอยู่แบบคนแอบรักคนที่เขา มองข้ามเราไป คนไม่มีคู่ไปเดินอยู่มุมไหนกัน ใครบอกว่าเดียวมันก็มา ใครบอกว่าเดียวเราก็เจอ ไม่เคยไม่ใครแวะมาพูดคำว่ารัก อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรักอยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน นะ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบคิดนั่งสบตา บอกรักได้ในทุกคืนวัน
ครับทำอะไรกันอยู่ครับ
มันน้ำน้อยอะมันแบบกรึบกรึบ
แข็งๆใช่ปะ
ข้าวมันยังไม่
เติมน้ำอีกหน่อยนึงเติมน้ำอีกหน่อยหยิบน้ำสิง
เดินมาเอานั่งแล้ว
เฮ้ย
ใจ ทุกครั้งที่เคยแอบรักฉันพร้อมจะ
ปลากระป๋องครับลองดูนะเดี๋ยวจะปลาให้ดู
คนคนคน
เดี๋ยวร้อน
คน
คน
คนเลย
รักเรา
คนคน
ไม่เตรียมขนาดนี้นะถ้ามาสามคนไอ้หลัง
โอ้เจอคลิปจัดของ
คนที่ไม่มีเจ้าของ
ทีเนี่ยจบ หลังนาทีเดียวจบ
ตอนแรกกิจะมา
หรือโดน
กับเพื่อนพูดเตรียมจัดนะคะตั้งแต่ต้น
ใครทอดทิ้งมา
ถึงเวลากินข้าวกันแล้วครับ
อยากมีชะตา
วันนี้ดูกับข้าวครับ
จริงจริงจริงมันน่าจะเลยเวลาแล้วนะครับ
นะ
เจอเขา
ดูกับข้าวแล้วก่อนครับ
และเวลาทุ่ม
ใครบอกว่าเดียว
ไข่ไหม
ใครบอกว่าเดียวเราก็เจอ ไม่เคยมีใครแวะมา
เองแหม พวกฉันก็มาจีบกิฟนะ
พูดคำว่ารัก
พอเปิดตู้ล็อกเกอร์ปุ๊บ จดหมายใครวะ ยังไม่พอนะ
อยากมีรักแบบ
อ้าวแล้วเขามาใส่ในไงอ๋อ
เดี๋ยวดิ
ไม่ต้องแอบ
มีช่องต่อ
คราวนี้พอไอ้
รั
มี acting มาก่อนแล้วทาย
ก อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน
พวกรุ่นพี่ก็เหมือนกันเขาเดินเข้ามา ว่าไงน้องได้กี่ใบ
แค่อยากรักที่มีรักกลับมาให้ฉัน
ผมงงไปได้20 ใบ บาร์บีคิวมากเลย
ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน มันทุกข์ทรมาน ชดใช้ชีวิตไปกับความเหงาเป็นอย่างคนแพ้ไม่ผ่อนไม่คลาย มันไม่คลาย ทนไม่ไหว Get away, get away, get away, get away now. อย่าให้เช้าตายโอ้ ปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนตองแต่งและเป็นต้องสู้ชีพต้องชีวิต ให้สู้ให้พังงาดงาม อยากยืนบนโลกให้สุดแรงจะล้มจะลุกจะแหลกจะเลวจะคืนจะขมต้องอึดต้องทน ยังไม่ตาย จะเนรมิตชุบชีวิตกระตุกความฟิตให้ปึงปังดึงดังขึงขังทุกทาง ให้ชีวิตมีพลัง จงเข้มแข็ง Get away, get away, get away, get away now. อย่าให้เช้าตายโอ้ ปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนต้องแต่งและเป็นต้องสู้ชีพต้องชีวิต สู้ให้มันงาม อยากยืนบนโลกที่มันโหดร้าย จงเข้มแข็ง Get away, get away, get away, get away now. อย่าให้เช้าตายโอ้ ปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนต้องแต่งและเป็นต้องสู้ชีพต้องชีวิต ให้สู้ให้มันงามงาม อยากยืนบนโลกให้สุดแรงปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนต้องแต่งและเป็นบังสุดขีดกับชีวิต ให้สู้ให้พังงานนับ อยากยืนบนโลกที่มันโหดร้าย